ฉีดไปแค่2 ครั้งก็ยังดีประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะครับ
อืม
เคยประหยัดปุ๋ยเคยใช้ปุ๋ยปีหนึ่งครั้งหนึ่ง2 รอบ3 รอบปีนี้ใช้ครั้งเดียว
ครับ
ตอนนี้เขาก็ หมู่14
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับนะครับเกษตรกรผู้ปลูกนาข้าวนะครับในเขตพื้นที่ตำบลโค้งไผ่นะครับอำเภอขานุ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้มาดู เราจะมาติดตามผลการใช้ชุดสะท้านทุ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างให้เดี๋ยวให้เกษตรกรแนะนำตัวก่อนพ่อแนะนำตัวผมหน่อยครับพ่อ
อ้าวผมชื่อนายประทวนคำเมนเขตการ
อ่า
อยู่บ้านหมู่14หมู่13บ้านดอนสมบูรณ์ ได้ใช้ ฮอร์โมนสถานทุ่งฉีด
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งพ่อปลูกอะไรบ้างเอาถามงี้ดีกว่าพ่อปลูกอะไรบ้าง
ปลูกมันสำปะหลัง
นี่ มันสำปะหลังแล้วก็มี
ปลูกข้าว
ข้าวด้วย นะครับทั้งหมดนี่รวมๆแล้วประมาณกี่ไร่ได้ที่พ่อปลูก
ปลูกมันสำปะหลังปีนี้ประมาณ7 ตันไร่ละ
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดูหัว
เดี๋ยวเราจะไปดูมันกันด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์นาข้าวนะครับ
ไปดูมันด้วย เดี๋ยวนี้
พ่อถามหน่อยว่าข้าวพ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่พ่อข้าวตอนนี้กี่วัน
อีนี่เดือนครึ่งแล้วครับ
เดือนครึ่งแล้วใช่ไหมครับก็พ่อหว่านปุ๋ยไปกี่รอบถามหน่อยข้อมูลหน่อยนะครับ
รอบเดียวครับหว่านปุ๋ยรอบเดียว
รอบเดียวตอนกี่วันครับ
ตอน15 วัน
ตอน15วันประมาณตอน15วันนะครับก็วันนั้นก็ให้ฮอร์โมนชุดสะท้านทุ่งพ่อไว้ทดลองด้วยพ่อฉีดไปกี่รอบชุดฮอร์โมนชุดนั้น
2 รอบครับ
2 รอบพ่อบรรยายหน่อยหลังจากที่ใช้ปุ๋ยไป
ใช้ปุ๋ยไปรอบนึงฉีดฮอร์โมน2
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพ่อ
รอบแล้วคราวนี้ก็เลยปล่อยเลยมัวไปทำความปรับมันนี่แค่ว่าฉีดไปแค่2 ครั้งก็ยังดีประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะครับ
อืม
เคยประหยัดปุ๋ยเคยใช้ปุ๋ยปีหนึ่งครั้งหนึ่ง2 รอบ3 รอบปีนี้ใช้ครั้งเดียว
ครับ ครั้งเดียวนะพ่อเนาะก็ทำไมพ่อถึงใช้ครั้งเดียวเหรอเพราะว่าอาการข้าวมันเป็นยังไงทำไมถึงใช้ครั้งเดียว
อาการข้าวมันดีมันไม่แย่มันก็สมบูรณ์ดี
นี่นะครับก็อันนี้ดูเลยนะ
เนี่ยสมบูรณ์ดีคราวนี้มันก็เลยไม่ต้อง ฉีดบ่อย
ไม่ต้องฉีดบ่อย
ไม่ต้องหว่านบ่อย
พ่อบรรยายหน่อยว่าลักษณะการแตกกออะไรอย่างเงี้ยพ่อเป็นยังไงบ้างครับแตกกอ
แต่ก็พอดีครับพอได้
ดีเนาะอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อีนี่หอมพวงครับ
ใบแข็งเลยพ่อลองรูปดูนี่ใบแข็งเลยนะเนี่ย
นี่หอมพวงนะ ปกติไม่ล้มเนี่ยไอ้มันเคยล้มนี่ไม่ล้มอ่ะ
ไม่ล้มนะพ่อเนาะ
ธรรมดาอยู่ล้มจะล้มไหม
อ๋อ
นี่ไม่ล้ม นี่ปกติเนี่ยดีถ้าหากว่า ถ้าใช้ดีนะแต่พูดไปก็จะ ของนะ่ะเราไม่แบ่งเราซื้อเราต้องแบ่งให้เขาใช้มันถึงเขาจะรู้
แล้วพ่อโม้หรือเปล่าเนี่ยพูดไปเนี่ยโม้ไหมเนี่ย
โม้แล้วไม่โม้พิจารณาเอาดูเอา
<laughs> พิจารณาเอาอันนี้พ่อไม่โม้นะครับต้องพูดตามความจริงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือพ่อเนี่ยนะครับก็คือฉีดฮอร์โมนไป2รอบแล้ว
ให้ดูเอา
จนวันนี้เนี่ยข้าวก็กี่วันนะพ่อตอนเนี้ย
ตอน
เดือนประมาณ45วัน
45
ก็นะครับ เขียวทนนานจนถึงวันนี้นะครับ45วันแล้วหลังจากที่
นี่ไม่ใส่แล้วปุ๋ยอะ
เลิกแล้ว
เลิกกันแล้ว
โอ้สรุปเลยแล้วกันพ่ออันนี้พ่อใช้ชุดอะไรครับตอนนั้นที่พ่อใช้ชุดอะไร
ชุด สถานทุ่ง
พ่อใช้ชุดสะท้านทุ่งนะพ่อเนาะสะท้านทุ่ง ลดปุ๋ยได้นะครับลดเพิ่มผลผลิตในนาข้าว
เอ๊ะ แต่ พูดไปก็จะ หาว่าหมอน มันก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยล่ำไรนะใช้แล้วก็ฉีดแล้วมันก็ไปเขียวไปอยู่เรื่อยๆ
เขียวกินปุ๋ยได้นานแล้วก็เขียวทนนานไปเรื่อยๆนะครับ
ดี ถ้าไม่กลัวว่าช้าไปนะอยากจะให้ไปดู
แล้วเที่ยววันก่อนผมเที่ยวกับเที่ยววันก่อนแล้วพ่อถ้าเที่ยววันก่อนพ่อใช้แค่รอบเดียวแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นเที่ยวก่อนอ่ะเที่ยวที่ผมยังไม่มาแนะนำตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงข้าวตอนเนี้ย
เอามันก็ฉีดแล้วฉีดอีก ฉีดไม่ถูกมันก็กระดักกระด่างใช่ไหม
ไม่งั้นใบเหลืองใบลงใบเหลืองไปแล้ว
ตรงนั้นเหลืองตรงนี้เป็นหย่อมเป็นอย่างนั้นไอ้นี่ก็ดูจ้ะ
เขียวเสมอ
นี่เขียวเหมือนกัน
เสมอนะครับอันนี้เขียวเสมอไปเลยของพ่อวิ่งนี้ก็10ไร่นะพ่อเนาะ
ก็อยากให้
ประมาณ10ไร่
นะถ้าคุณไม่ จะหาว่าโมขับ รถยนต์นะพากัน ส่องไปถึงโน้นเลยพวกไปถึงโน้นแล้วก็กลับมาใหม่
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะขับไปดูนะพ่อเนาะ
เอาไปดูเลย
ถ้าเกิดว่าผมไม่ตกคลองซะก่อนนะพ่อเนาะ
ไม่ตก
นะครับ <laughs> ตอนนี้คือหยอก
ทุ่ง
กับพ่อนะครับโอเคครับพ่อพึงพอใจไหมพ่อ10คะแนนให้ ให้คะแนนตัวสะท้านทุ่งตัวนี้หน่อยให้คะแนนหน่อยให้เท่าไหร่ ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่พ่อ
เต็ม10 ถ้าสถานทุ่งนี้ดีแน่
เต็ม10พ่อให้กี่คะแนน
แค่ให้10คะแนน
ให้10ไปเลย
พอไหม ให้เต็มให้เต็มเลยเอ้า
ให้เต็มเลย จริงปะเนี่ย
จริงดีจ้ะ
ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้นะ
ไม่โม้จ้ะ
ผมไม่ได้บังคับให้พูดนะ
ไม่บังคับ
พูดจริงนะ ไม่บังคับ
ถ้าหากว่าทำว่าไม่ว่าโม้ ก็อยากให้ดูให้ไปดูมัน
ไปดู
ผลงานมันดีเปล่า
เพราะว่ามันเนี่ยพ่อใช้ของไอ้เข้ด้วยที่พ่อพูดถึงมันเพราะว่า
เอาไอ้แค่ขวดขนาดเนี่ยขวดไอ้พันลิตรอ่ะไอ้ลิตรคนละลิตรอ่ะ
พ่อใช้ของไอ้เข้ด้วย พวก ตัวเฮดบูเตอร์เดี๋ยวเราไปดูมันกันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปดูมันกันด้วยนะครับอันนี้คือแฟนพันธุ์แท้เคแดงด้วย
นี่ไปดูในไลน์แล้วจะดูที่บ้าน
นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากเลยครับสวัสดีครับผม